กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ผมรอทำคลิปมานานมากทุกคนครับผมสำหรับทีม หกร้อย X Battle Pass ครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ทุกคนครับผมรุดกุลิตไอคอนมาแล้วทุกคน ที่จริงผมอยากจะทำคลิปตั้งแต่วันที่ตั้งรับด้วยซ้ำนะครับผมได้กุลิตมาในราคา ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน เอ็ม ทุกคนครับ โดยต้องสังเวยทางด้านของปีเตอร์เช็คไปทุกคนครับผมนะ ตอนนี้ปีเตอร์เช็คบวกแปด อี บี เอ็กซ์ ของเราเนี่ยไม่อยู่แล้วเรียบร้อยทุกคนครับสังเวยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับพาคุณผู้ชมมาดูในตลาดนะ ปัจจุบันครับผมนะมีขายเนี่ยแปดแสนถามว่าออกไหมผมว่ายากอยู่ครับทุกคนครับนะตอนนี้ด้วยความที่มันมี boost มีอะไรเนาะแล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวจะมี boost สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนี่ครับดูกราฟเลยครับห้าเจ็ดศูนย์ทุกคนครับมันจะมีช่วงที่ตกลงไปนะครับแต่ผมไม่ได้ราคาแบบต่ำที่สุดนะครับผมได้ราคาห้าแปดแปดนะครับแล้วก็ผมได้มีการ mark นักเตะเพิ่มเติมไว้ทุกคนครับผมนะอย่างเช่นวิลเลียนอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมเล่น rank อยู่ทุกคนครับอาจจะแบบไม่ได้กดจริงจังอะไรมากมายทุกคนแต่อยากได้นักเตะสำรองนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าจะซื้อวิลเลียนซื้อแอชลีโคอย่างเงี้ยแอชลีโคเนี่ยไม่ชัวร์นะครับแต่วิลเลียนหรือว่าพวกตัวสำรองที่ผมอยากได้เนี่ยคิดว่าน่าจะซื้อได้นะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเชยชมกับกุลิตไอคอน The Moment ที่เราจะแลกคุณผู้ชมครับมากิจกรรมสายฟรีกันก่อนคุณผู้ชม บอกได้เลยว่าเป็นวันที่ผมรอคอยมากๆอู้ เอช จี ครับ เป็นบวกห้านะครับคือด้วยความที่ตอนนี้ผมไต่ rank อ่ะมันก็เลยต้องใช้กุลิตไอ้พวกนี้ไปก่อนทุกคนเพราะว่าผมไม่อยากทำอะไรตอนที่แบบไม่ได้อัดคลิปคุณผู้ชมนึกออกไหมนะครับก็อยากให้คุณผู้ชมแบบได้ไปดูกุลิตพร้อมกันน่ะได้เปลี่ยนเป็น moment พร้อมกันครับคือตั้งรับด้วยความที่ผมตั้งรับไว้ไงอันนี้คือไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับแต่จังหวะเปลี่ยนจังหวะอะไรเงี้ยอยากให้มันมี footage ด้วย นะครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยงั้นก็รออัดคลิปทีเดียวก็ทนเล่นตัวนั้นมาครับประมาณสิบกว่าวันได้นะครับคราวนี้เลยครับผมนะสำหรับกิจกรรมสายฟรีครบรอบหกปี Anniversary นะครับซึ่งผมก็มีการ login อะไรเรียบร้อยครับการ์ดเนี่ยผมได้มาเป็นใบนี้ ผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมมันอยู่ถึงเท่าไหร่ผมก็เลยกดรับมาก่อนนะครับได้ หมื่นสองพัน ครับแล้วก็ได้การ์ดใบนี้นะครับเป็น สามถึงแปด โอ้โหดูยากอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่เหลือผมก็ได้มีการทำอะไรเบ็ดเสร็จนะครับเนี่ยโอ้ก็ถือว่าเกือบครบแล้วล่ะทุกคนครับสำหรับพวกกิจกรรมต่างๆนานาครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเก็บให้ครบยี่สิบนะครับผมว่าจะแลกเป็นใบนี้ นะครับเป็น overall หนึ่งร้อยเก้านะแต่ขอเป็นการันตีแล้วกันคุณผู้ชมครับ ฟึ่งมาโอเคครับหลักๆครับโอ้มีเงินตรงนี้ สามพัน เอ็ม นะครับ อันนี้หลักๆเป็นของดองก่อนนะครับคุณผู้ชมครับยังไงก็เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับมีการ์ดโหดแน่นอนครับวันนี้มาดูตังคุณผู้ชมครับแรงยังไม่รีนะฮะวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับน่าจะเหลือประมาณสองวัน แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่น่าจะ Challenger สองกำลังจะขึ้น Challenger หนึ่งนะครับก็ไม่น่าไม่น่ายากทุกคนนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น moment เนี่ยเดี๋ยวขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน คุณผู้ชมครับดูฮะเงิน ตัว หมื่นสองพัน เนี่ยมาจากกิจกรรมที่เขาแจกนะครับคุณผู้ชมครับไปครับ อีกเจ็ดสิบชิ้น วิลเลียนได้ซื้อแล้วเพราะว่าวิลเลียนหมื่นเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซื้อสำรองด้วยเดี๋ยวไปดูกลางรับด้วยนะเผื่อแบบอยากเสริมใครทุกคนครับหู ห้าหมื่นหนึ่งพัน ครับไปครับ ยังไงชอบใจฝากกดไลค์หน่อยครับการ์ดไม่ได้เยอะทุกคนครับเพราะว่า on ไม่ได้เยอะมากอย่างที่บอกคือถ้า Battle Pass มันเต็มตั้งนานก็คือมาตั้งนานละถ้าเต็มแบบในเจ็ดวันก็คือมาในเจ็ดวันแล้วอะคุณผู้ชมครับ เอช จี โอ้โหไม่ไฟครับคุณผู้ชม ปึ้งมาเป็นเบิร์กแคมป์ แปดพัน เอ็ม ฮะ มีโรดิเกต ห้าพัน เบรโดซิวาครับ ไมเคิลโอเว่นนะครับโอเคครับหลักพันเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกประมาณเจ็ดตัวแปดตัวนะครับแล้วก็ใบนี้ใบสุดท้ายครับก่อนที่เราไปดู Battle Pass คุณผู้ชมครับ มาครบรอบหกปี ขอร้องละขอไฟก่อนเถอะอันดับแรกอะ คาร์ดเกลือที่สุดจะเป็น อาร์ ที เอ็น คุณผู้ชมครับ สามถึงแปด มาครับ ขอไฟก่อนอันดับแรกคุณผู้ชมปี อาร์ ที เอ็น โอเค เยอรมันโอ้โหกองหน้า แวนเนอร์ก็ได้มาแวนเนอร์มา ไม่รู้จักคุณผู้ชมครับ โอ้ อาร์ ที เอ็น เหรอแต่มันก็แปดให้อยู่อ่ะคุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยสิบห้านะกลมๆ สองหมื่น ก็ได้ อย่างน้อยก็แปดทุกคนครับสำหรับกิจครบรอบนะฮะไฟมาแล้วฮะคุณผู้ชม ต่อไปเป็น Battle Pass ครับเดี๋ยวเรามารับเลยทุกคนครับสำหรับตัว Battle Pass ครับผมนะอันนี้เป็นพรีเมียมใช่ไหม ใบนี้ฮะคุณผู้ชมครับเลือกมาเลยเฮ้ยไหนๆวันนี้เราก็แบบไม่ต้องได้เสริมอะไรแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมหลักๆอ่ะ จัดเลยไหมทุกคน ขออนุญาตแบบลุ้นสามใบไปเลยนะครับ เอ้ยหรือเอาการันตีสักใบวะ <laughs> การเหนียวไว้สักใบไหมคุณผู้ชม เฮ้ยการเหนียวแล้วกันนะขอโทษขอโทษนะขออนุญาตการเหนียวแล้วกันนะ มามามาสักใบสักใบแล้วกันครับคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเรารับเลยทุกคนครับอันนี้คือสอง Battle Pass เลยนะครับรวมกันนะครับ มาครับ อ่ะรับมาครับไอ้พวกการ์ดต่างๆนานาครับมันจะมาเป็นเซตเป็นเซตเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้มี ห้าหมื่น ครับ ห้าหมื่น รับมาทั้งหมดโห เท่าไหร่วะเนี่ย หลักๆตัวต่อไปที่ผมมองเนี่ยจะเป็นเอโต้นะครับสำหรับกองหน้าก็ สามแสน นะ ก็น่าจะยังไม่ได้ในคลิปนี้ครับ โอ้ยโอ้ย ขาดแสนเดียว ขาดแสนเดียวคุณผู้ชมไม่แน่ครับ ผมบอกเลยครับถ้าไม่เกลือวันนี้ไม่แน่นะฮะ ติ๊กบวกแปดออกมาก่อนครับโอเค ขออนุญาตเปิดชิมลางก่อนนะครับ อันนี้เป็นการ์ดจากใน part นี่แหละทุกคนครับผมนะแต่เป็นการ์ดบวกหนึ่งนะครับเฮ้ยไม่แน่จริงๆทุกคนครับเอโต้อาจจะตามกุลริดมาก็ได้นะครับ เฮ้ยปีใหม่ โอเคหลักพันอยู่ครับ ยู ที ปึ้งมาโรเบโตฟีมิโนครับ หลักพันมีสองตัวเท่านั้นเอง คลาสสวยอะใบเบิ่มๆครับผมหลักๆจะอยู่ตรงนี้ทุกคนครับขาดแค่แสน เอ็ม มาดูครับว่าจะได้เสริมหรือเปล่าครับ แล้วก็ตามธรรมเนียมนะฮะผมขออนุญาตเริ่มจากใบนี้นะครับ ทุกครั้งผมจะย้ำเสมอว่าใบนี้ผมไม่เคยเปิดได้หลักหมื่นเลย ซึ่งนั่นคือเรื่องจริง นะครับ มาดูครับเดือนที่แล้วก็เจ๊งไปแล้วเดือนก่อนหน้านี้ก็เจ๊ง เดือนนี้ มาครับ ใบแรกคุณผู้ชม ปลดล็อกหรือเปล่าครับ บี ที บี นี่ไงครับ <laughs> มาก่อนเลย นะครับ ไป ขอร้องไฟขอไฟเถอะจริงๆ โอเคเฮ้ย อิตาลีกองหน้าอิตาลีครับคุณผู้ชม ใคร ปึ้งมาสคามัคค่าครับผม เฮ้ยไฟแล้วว่า นะครับสคามัคค่าครับผมนะของปัจจุบันน่าจะอยู่แอตแลนตาใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ปะวะน่าจะใช่แหละ นะครับ หมื่นหนึ่งครับอ่ะอย่างน้อยก็สมทบมาอีกหนึ่งหมื่นครับ ร้อยสิบสาม ไปครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยเอาอยู่ว่ะวันนี้เอาวันนี้เอาฮะ เฮ้ย <laughs> โปแลนด์โอ้โห โปแลนด์ไม่มีเลวานอ่ะปีนี้ไม่ต้องลุ้นเลยครับแต่ก็อย่างน้อยก็ดากรอฟสกี้เหรอ ดากรอฟสกี้ดากรอฟสกี้นะฮะ ประตูสัญชาติโปแลนด์นะครับโอ้โหหนวดเฟิร์มมาเชียวคุณผู้ชม อีกหนึ่งหมื่นนะฮะ เฮ้ยวันนี้วันอะไรครับเนี่ยคนดูตอบเลยครับวันนี้วันอังคารครับพี่อะไรอะ <laughs> สปอร์ตไลท์ แอล เอ็น แล้วก็ทางด้านของมาดริดนะครับ ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยครับตอนนี้เหมือนได้มา สองหมื่นละ ขาดอีกแปด <laughs> เอ้ยแต่อาจจะขาดน้อยกว่านั้นก็ได้ นะครับ สปอร์ตไลท์ครับ โอเค ฝรั่งเศสไม่มีใครแพง นะครับลูเกบ้าปะ ปึ้งมาลูเกบ้า สองหมื่น อันนี้ช่วยได้เยอะครับ สองหมื่น เอ็ม ครับผม สมทบไปเรื่อยๆคุณผู้ชม ไปต่อครับ ชื่อวันนี้จะได้สองตัวเลยเหรอสปอร์ไลท์ โอ้โหจั๊วมาเลยคุณผู้ชมครับ กินเทอร์ครับ ใบสุดท้าย เลขหนึ่งครับหนึ่งเดียว ไม่มีใครเหมือนโอ้สปอร์ตไลท์หมดเลยอะ แต่ไฟครับ ฝรั่งเศส เอส ที ครับรอบนี้โคโรมัวนี่ใช่ไหม ไม่ใช่ครับผมแต่ก็โอเค สองหมื่นอีกใบครับคุณผู้ชม ไม่แน่ครับผมบอกเลยครับอันนี้เป็นใบที่เราเลือกมาทุกคนครับเป็นลุ้น นะครับจากที่จะเป็นการันตีนะโหถ้าเราเลือกการันตีถ้าไฟหมดเนี่ยได้ใช่ไหม นะครับแต่ชีวิตมันต้องมีความเสี่ยงหน่อยคุณผู้ชม นะครับ มาครับ Battle Pass ครับขออนุญาตร่ำรวยสปอตไลท์ โอ้โห คิดถูกหรือเปล่าวะโอ้โหกูจิตครับถ้าแปดนี่สามหมื่นอยู่นะ โอ้โห ไปครับคุณผู้ชม ไม่รู้ตัดสินใจถูกหรือเปล่าครับแต่วันนี้ได้ลุ้นโอ้โห เอฟ เอ โอ้โห โอ้ถ้าแปดก็ร้อยสิบเจ็ด แต่ไม่แปดฮะ อย่าบอกนะว่าวันนี้ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยน นะครับขั้นต่ำใบนี้ร้อยสิบสี่คือทุกวันนี้ร้อยสิบสี่บางใบมันไม่ไฟแล้วไงผมเลยกลัวฮะ ผมกลัวว่ามันจะออก เอฟ เอ ผมหลอนไงจากรอบที่แล้วอะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราเลือกมาแล้วอะนะครับ พำเผลอพัฒนาไปก็ช่วยไม่ได้ครับผมใบสุดท้ายครับ ขอร่ำรวย เอฟ เอ มา ฮอลแลนด์ เอฟ ซี โรบินฟานเพอร์ซีแพงแพง รุดฟานสามเก้าหรอตีกลมๆสี่หมื่นครับ ก็ตัดสินใจเอาแล้วกันคุณผู้ชมครับใครที่แบบเติมสองพาร์ทแล้วเลือกนะ อุ้ยตะเลดอย่างเงี้ยผมว่าการันตีน่าจะดีกว่านะครับ แต่ก็ไม่แน่นะฮะคุณผู้ชม อยู่ที่ดวงคุณผู้ชมแล้วกันนะครับส่วนผมได้แบบนี้ครับนี่เลยครับทุกคนครับผมหลังจากที่เราไปเปิดมาเรียบร้อยนะครับหลักๆขออีกแสนหนึ่งครับตรงนี้กลมๆผมขายสี่หมื่นแล้วกันคุณผู้ชม ไม่แน่นะถ้าเกิดว่าขายหมดอ่ะ ผมว่ามีโอกาสครับที่จะได้เสริมอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ครับโอ้โหสองหกไปเลยแล้วกันคุณผู้ชม ตัวนี้มีคนขายสองคิวอ่ะลูกเกบ้ามีคนตั้งรับนะครับขออนุญาตสองสี่แล้วกันอ่ะช่วยช่วยกันคุณผู้ชมครับ ถือว่าช่วยช่วยกันโอ้โหใบนี้ นะครับ อ่าหมื่นเก้าท้วนไปอ่ะ นะครับไม่ได้สูงนะ แล้วก็ถือว่าไม่ได้ต่ำจนเกินไปครับอันนี้ต้องต่ำว่ะคุณผู้ชมครับสคามาค่าครับอุ้ยแต่ที่จริงร้อยสิบสามนะ
A few moments later.
ตอนนี้ตัวหลักๆถือว่าขายออกหมดแล้วทุกคนครับแต่เป็นตัวที่มันขายไม่ได้ยากอยู่แล้วนะฮะมาเดี๋ยวขออนุญาตรับตังค์ครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าดูเนี่ยด้วยตาเปล่าเนี่ยผมคิดว่าถึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้คูปองครับผมนะรุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้สามสิบละกันนี่ครับหลักๆทุกคนครับผมนะหนึ่งแสนกับ หนึ่งพัน เอ็ม ใช่ไหมถึงจริงว่ะ นะครับนี่คือขนาดเราเปิดเกลือสองใบสุดท้ายใช่ไหม เฮ้ยถือว่าช่วยเยอะจัดนะครับอ่ะเดี๋ยวรับเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งรับนะครับทุกคนครับ รับมาเรียบร้อยนะครับเหลือตัวนี้นะครับที่ราคามันยังไม่ได้มีคนซื้ออะไรเลยทุกคนครับที่จริงร้อยสิบสามเนี่ย หนึ่งหมื่น เนี่ยเฮ้ยผมว่าโอเคนะ นะครับสำหรับใครที่จะซื้อไปตีบวกนะครับนะผมจะตั้งรับเอโต้อ่ะสามแสนทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตตั้งรับทางด้านของบิลเลียนด้วยโอเคเอโต้ครับในตลาดมีตัวหนึ่งนะครับโอ้ถ้าจะใจดีก็ปล่อยมาก็ได้นะสามแสนนี่ก็ถือว่าแพงแล้วนะครับ ช่วงนี้คือวัตถุดิบตีบวกคือถูกด้วยนะครับมีบูทด้วยคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขายเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตตั้งรับมานะฮะสำหรับเอโต้ครับยังไงเดี๋ยวต้องรอเอโต้ทุกคนครับถ้าเกิดว่ามีคนขายก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ครับอันที่จริงผมอยากให้มาเสริมวิลเลียนเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมครับตัวนี้เลยนะครับเฮ้ยเอโต้ได้คุณผู้ชมเฮ้ย สามแสนโอเคสามแสนถ้วน กำลังพูดอยู่มาเฉยเลยครับสำหรับซามูเอลเอโต้ครับ รับมาเรียบร้อยครับ แต่หลักๆผมอยากได้อีกหนึ่งตัวนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคมากๆทุกคนครับกุลริดต้นคลิปทุกคนครับเอโต้ตรงนี้ โอ้โหวันนี้โมเมนต์สองตัวครับคุณผู้ชมครับเราซื้อตัว ที เอ็ม Contact มาแล้วเรียบร้อยนะครับมาทุกคนครับ รุดกุลริดไอคอน ที เอ็ม ไปเลยฮะคุณผู้ชมโอ้โห my god ที่จริงหลักๆวันนี้ตั้งใจแค่มาแลกตัวเดียวตัวนี้ สำหรับผม happy มากๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ ได้มาเรียบร้อยด้วยครับสำหรับรุดกุลิตเริ่มหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับ ไม่พอเท่านั้นทุกคนครับเอโต้เย็ดเคสามแสน ถามว่าแพงไหมสำหรับผมไม่แพงนะ นะครับเอโต้ร้อยสิบแปดเนี่ยสำหรับผมไม่แพงเลยทุกคนครับแล้วบอกเลยว่าเก่งมาก ตัวที่สองครับในคลิปนี้ทุกคนครับซามูเอลเอโต้ครับ เปลี่ยนมาฟึ่มมาโชว์เหมือนเดิมฮะคุณผู้ชม สุดยอดวันนี้ happy ที่สุดเลยครับเป็นคลิปที่ happy มากๆทุกคนครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวฮะสำหรับเอโต้ครับชิปละคุณผู้ชมผมลืมว่าผมต้องเปลี่ยนทางด้านของรูดิเกอร์เนี่ยเป็น ยี่สิบ ยู ซี แอล ครับ ชิปของจริงแล้วครับคุณผู้ชมครับ ต้องเปลี่ยนรูดิเกอร์ครับ ต้องเปลี่ยนอาเก้ด้วยตลาดตอนเช้ามันดูไม่ค่อยคึกคักเลยว่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวรับมาก่อนด้วยนะครับสำหรับอาเก้นะครับ ต้องใช้คูปองนะทุกคนเพราะคูปอง ไอ ดี นี้เยอะมากนะครับแต่หลักๆผมใช้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันคุณผู้ชม นะครับได้ตัวนี้มา หมื่นหกพัน นะครับส่วนตัวนี้ไม่ใช้แล้วกันนะเปลืองนะครับ รับมาเพิ่มครับเป็น สองหมื่นสองพัน ครับอันดับแรกครับผมซื้อมาก่อนเลยทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้ตัวนี้แทนไปก่อนด้วยนะสำหรับโอบานะครับตอนแรกผมว่าจะเอาโอบามาขายนะครับแต่คิดไปคิดมาเอาไว้อย่างนั้นแหละทุกคนนะอย่างน้อยก็เป็นตัว rotation นะครับแล้วก็จะมีอาเก้ครับเดี๋ยวต้องซื้อบวกหกมาเล่นก่อนครับถ้าบวกห้าเนี่ยรู้สึกว่า stat น่าจะน้อยไปนิดนึงนะครับ อ่ะตัวนี้เก่งนะฮะตัวนี้เก่งนะครับสำหรับนาธานอาเก้ครับหลักๆมองไว้เนี่ยบวกแปดแต่น่าจะหายากพอสมควรเลยนะครับอ่านี่ครับสองร้อยห้าสิบเก้าด้วยครับสำหรับ เอฟ พี ครับถ้าใช้ชุดนี้ไปก่อนเล่นได้หลักๆมันพอถูๆไถๆไปได้คุณผู้ชมครับ กุลิตคือโอ้โหกุลิตร้อยสามสิบคุณผู้ชมครับเอโต้ก็น่าจะร้อยสามสิบพอดีเป๊ะเลย นะครับคุณผู้ชมครับโหบอกเลยว่ายาวๆนะครับกุลิตคือ stat เถื่อนมากครับอาเก้น่าจะร้อยยี่สิบเอ็ดนะเท่ากับทางด้านของรูดิเกอร์เลยนะครับส่วนทางด้านของเชฟนะครับจะเปลี่ยนได้แค่กับอองรีหรือว่ากุลริตเท่านั้น เพราะฉะนั้นขายไหมคุณผู้ชม ปัจจุบันเชฟคือโหเก้าหมื่นทุกคนครับ ถ้า หกหมื่น ย้ำอีกครั้ง ถ้า หกหมื่น ขายออกแน่นอน นะครับสำหรับอังเดรเชฟเชนโก้นะครับอ่ะก็ขายตามเข้าไปครับ เดี๋ยวรอราคามันปรับค่อยมาว่ากัน สี่ ตัวนี้ครับคือ สี่ ตัวที่เราต้องซื้อนะครับในรอบต่อไปครับ ส่วนอาเก้เนี่ยเดี๋ยวค่อยเก็บตังค์อัพแล้วกัน เพราะหลักๆตอนนี้ใช้บวกหกไปก่อนนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น big boss เลยครับ บัลลักครับผมนะเอสเซียงครับเอเดนอาซาตัวนี้อยากได้มากนะครับโหแต่ราคามันแพงมากทุกคน แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายครับเปโดเนี่ยน่าจะเป็น last boss ของเรา หลักๆประมาณนี้ทุกคนครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV ด้วย ยังไงฝากไว้ด้วยฮะสำหรับซีรีส์ทีม หกร้อย X Battle Pass นะครับผมนะใครรอสายฟรีเดี๋ยวรอครับใครรอทางด้านของ X Man U เนี่ยเดี๋ยวรออีกครับและที่สำคัญครับตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ด้วยครับจะทำอีกหนึ่งทีมจะเป็นทีมอะไรครับเดี๋ยวฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกครับชอบกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันทุกคนครับเจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วคุณผู้ชมครับผมสวัสดีครับ